อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 14 บ้านตระกูลเย่ หลังจากที่ตู้หมิงเจ๋อพังห้องพักของเย่เหวยแล้ว พวกมันขี่รถผ้าห่มต่างๆ ก่อนที่จะจากไป ผ่านไปหลายชั่วยาม เย่เหวยก็มาถึงหน้าประตูใหญ่ของตระกูลเย่ ตระกูลเย่เมื่อเทียบกันกับเมืองชิงเย่ไม่ถือว่าโดดเด่นอะไร แต่ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้ ถือว่าเป็นตระกูลที่มีฐานะมั่งคั่ง ทั้งตระกูลยึดพื้นที่กว่า 100 ตารางเมตร พื้นที่กว้างขวาง ประตูใหญ่โออา หน้าประตูใหญ่มีรูปปั้นสิงโตสีครามหนึ่งคู่ ดูน่าเกรงขาม หน้าประตูมีรูปปั้นม้าที่ทำหน้าเข้มงวด ดวงตาหลักแหลม ในสายตาผู้อื่น บ้านตระกูลเย่ดูสง่ามีหน้าตา แต่เย่เหวยที่เพิ่งเดินมาถึงประตูจ้องมองที่รูปปั้นม้า ขมวดคิ้วอย่างสงสัย ทำไมมีรูปปั้นม้าเฝ้าประตูเพียง4 ตัว บ้านเรือนที่ดูเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์จะให้ความสำคัญกับการเรียงพื้นที่จำนวนรูปปั้นสัตว์ที่เฝ้าประตู เพราะเป็นหน้าเป็นตาของตระกูล ปกติหน้าประตูใหญ่ของตระกูลเย่จะมีองครักษ์ที่เป็นผู้ฝึกตน7ดารารักษาการ แต่ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้จึงมีแค่4 ตน นายน้อยเย่เหวย
นายน้อยเย่เหวย
คนที่ยืนรักษาความปลอดภัยมองเย่เหวยแล้วก้มหัวเบาๆ เย่เหวยพยักหน้ามองด้วยความสงสัย แล้วเดินเข้าไปในเรือน มันเดินเข้าไปในเรือนหลังเล็กที่อยู่ด้านในสุด เพิ่งเดินมาถึงสวนข้างหน้า เหมือนมีเสียงกุกกักกุกกักได้ยินมากระทบหู ฟูซุน เงินประจำเดือนเดือนนี้มีเพียง50 ตำลึงหรือ เย่เหวยยังเรียนอยู่ที่สำนักหนานซิง เงินเพียงแค่นี้จะพอได้อย่างไร ปกติได้150ไม่ใช่หรือ ทำไมแค่เพียงไม่กี่วันถึงได้ลดลงขนาดนี้ นายหญิง ข้าขอพูดแบบไม่ปิดบังเลยนะขอรับ ตอนนี้ตระกูลเย่ของเรา ตระกูลเย่ของเราไม่มีเงินแล้ว รถสัตว์อสูรยูนิคอร์นเพียงคันเดียวของนายใหญ่ก็ขายไปแล้ว และคนรักษาความปลอดภัยหลายคนก็ถูกเลิกจ้างไปแล้ว อะไรนะ นี่มันมาถึงขั้นนี้แล้วหรือ เสียงติดๆขัดๆได้ยินเข้าหูเย่เหวยทำให้เย่เหวยขมวดคิ้วอีกรอบ ในใจรู้สึกกังวล ยังไงซะ ตระกูลเย่ก็ถือว่าเป็นตระกูลที่มีฐานะดี ทำไมถึงได้มาตกอยู่ในสภาพนี้ได้ ขายแม้กระทั่งรถสัตว์อสูรของผู้นำตระกูลหรือ ถึงแม้เย่เหวยจะไม่ค่อยดูมีค่าในตระกูล แต่เงินที่ได้ในแต่ละเดือนนั้นไม่เคยน้อย คนในตระกูลต่างรักใคร่ปรองดองกัน หัวหน้าของตระกูลก็จะพร่ำสอนทุกครั้ง เย่เหวยเปิดประตูด้วยใจที่หนักแน่น เตียเหนียง ข้ากลับมาแล้ว เย่เหวยเดินเข้าไปในห้อง เสี่ยวเหวย ประตูหลักของห้องถูกเปิดทันที มีผู้หญิงวัยกลางคนออกมาต้อนรับอย่างดีใจ มองแล้วอายุประมาณ30กว่า ถึงแม้จะไม่แต่งหน้า ทาแป้งบางๆแต่ใบหน้าสะสวย และดูอ่อนโยนนุ่มนวล นางคือมารดาของเย่เหวย เฉียวหวัน นายน้อยเย่เหวยกลับมาแล้วหรือเจ้าคะ แม่บ้านข้างกายมารดาถามอย่างนอบน้อม มองเย่เหวยพร้อมใบหน้าเผยรอยยิ้มออกมา พรสวรรค์การรับรู้ทะเลของเย่เหวยเป็นสีชาติ แต่ในบ้านเย่กลับไม่มีใครเสียดสี รังแกเย่เหวยเพราะพรสวรรค์ด้อย ถูกตรีตาไว้ว่าไม่มีทางเป็นจอมยุทธ ถึงจะถูกละเลยอยู่บ่อยครั้ง แน่นอนว่า ความใส่ใจของทุกคนจะจับจ้องไปที่คนที่มีพรสวรรค์ดี ตระกูลเย่ก็นับว่าไม่ขาดแคลนอาหารและการจับจ่าย แต่ตอนนี้กำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ทุกคนต้องประสานร่วมใจกันให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ลุงฝู เย่เหวยยิ้มทักทาย นายหญิง งั้นกับผมขอตัวก่อนนะขอรับ พ่อบ้านฝูวางถุงเงินสีเทาลง พร้อมก้มหน้าพูดกับมารดาของเย่เหวยก่อนออกไป เสี่ยวเหวย ดูเจ้าเหงื่อออกไปทั้งตัวแล้ว เดินกลับมาอีกแล้วใช่ไหม มา รีบมานั่งพักสักหน่อย ลูกเอ้ย แม่บอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่า ระยะทางระหว่างสำนักหนานซิงกับบ้านเรามันห่างไกลกัน ทำไมไม่รู้จักนั่งรถม้ากลับมา เงินจำนวนนั้นบ้านเราไม่ขัดสน เฉียวหวันมองเย่เหวยปากก็บ่นไม่หยุด แต่มือก็ไม่หยุด ข้างหนึ่งเช็ดเหงื่อ อีกข้างหนึ่งรินน้ำชา แล้วท่านพ่อล่ะ เย่เหวยถาม มองถุงเงินที่พ่อบ้านฝูวางไว้ด้วยใจหดหู่ ไม่กี่วันนี้ พ่อเจ้าวุ่นวายกับกิจการของตระกูล ไม่รู้เหมือนกันว่ายุ่งยากอะไรกันนักหนา อย่าใส่ใจเลย เจ้าหิวหรือยัง แม่จะไปทำอะไรให้เจ้าทานดีกว่า เชี่ยวหวันพูดพร้อมรอยยิ้ม เจ้าบ้านของตระกูลเย่ตอนนี้คือท่านปู่ของเย่เหวย เย่เจิ้งชิง มันอายุ72แล้ว ระดับอี้หยวน3ดารา เย่เจิ้งชิงมีบุตรชาย4คน บุตรสาว3คน บิดาของเย่เหวยอยู่ที่ลำดับ3จัดการเกี่ยวกับกิจการค้าหนังผ้าของตระกูล ลุงใหญ่ ลุงรอง จะคุมกิจการที่สำคัญที่สุดของตระกูล ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้และกิจการคัมภีร์เซียน ท่านอารับผิดชอบเกี่ยวกับโรงเตี๊ยม อาสาวทั้งสาม นอกจากอาคนเล็กสุดแล้ว อีก2คนก็แต่งงานไปแล้ว ท่านแม่ ข้าไม่หิว ตระกูลของเรามีเรื่องอะไรหรือเปล่า เย่เหวยทนไม่ได้ มันลุกขึ้นยืนมองหน้ามารดาตรงๆแล้วถามอย่างจริงจัง ตอนที่เดินเข้ามาจากประตู เย่เหวยก็รู้สึกว่ามันแปลกๆแล้ว บวกกับเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงพ่อบ้านพูด เย่เหวยจึงคาดเดาว่าตระกูลเย่จะต้องมีเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆ และแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ไม่อย่างนั้นบิดาของตนคงไม่ทำงานจนไม่กลับบ้านเป็นเวลา 4-5 วัน เห็นคนที่ยืนรักษาความปลอดภัยเหลือเพียง4คน มิฉะนั้นรถสัตว์อสูรของท่านปู่ก็คงไม่ขาย ลูกคนนี้จะกังวลอะไรกัน เจ้าเรียนที่สถาบันหนังสิ่งดีๆก็เพียงพอแล้ว น้ำเสียงเฉียวหวันแปลก สายตามองไปมา ท่านแม่ ข้าโตแล้ว ข้าก็เป็นลูกหลานของตระกูลเย่ เรื่องของตระกูลเย่ก็คือเรื่องของข้าเช่นกัน เย่เหวยพูดเสียงเบา สายตาจ้องมองมารดาและพูดอย่างหนักแน่น ลูกของข้าโตแล้วเหรอเนี่ย นางเดินมาข้างๆเย่เหวย ลูบหัวเย่เหวยพร้อมถอนหายใจ แล้วลังเล เรื่องบางเรื่อง ควรจะบอกเย่เหวยดีหรือเปล่า เฮ้ย เจ้ารู้จักตระกูลตู้หรือเปล่า ท่านแม่ถอนหายใจ ตระกูลตู้ที่ใหญ่เป็น1 ใน 3ของเมืองชิงเย่ การค้าของตระกูลเราถูกตระกูลตู้รังแกอีกแล้วเหรอ เย่เหวยขมวดคิ้ว ท่านแม่พยักหน้า คัมภีร์เซียน เครื่องมือ โรงเตี๊ยม ผ้าหนัง สนามแข่งม้า การค้าทุกอย่างถูกกดขี่หมด โดยเฉพาะกิจการคัมภีร์เซียน รายได้ตระกูลเรา70%มาจากตรงนี้ ไม่รู้ว่าตระกูลตู้ไปเชิญศิษย์เอกของปรมาจารย์อัครเซียนมาจากที่ใด คัมภีร์เซียนที่ตระกูลตู้ขาย ก็เป็นที่ศิษย์เอกผู้นั้นลงมือเขียนเองกับมือ แต่คัมภีร์เซียนของตระกูลเรา เป็นคัมภีร์ที่ศิษย์ธรรมดาของปรมาจารย์อัครเซียนที่รวมกัน แล้วราคาที่ทางโน้นขาย ก็ต่ำกว่าราคาที่เราขายไป3 เท่า ทำให้สินค้าของเราขายไม่ออก มารดาพูดด้วยใบหน้าที่อมทุกข์ ขายไม่ออกก็ต้องลดราคา ตระกูลตู้ เป็นตระกูลที่ใหญ่เป็น1 ใน 3ของเมืองชิงเย่ พวกเขาจ่ายค่าเสียหายได้ แต่พวกเราจ่ายไม่ไหว ลำบากยื้อมา2 เดือน ตอนนี้ตระกูลเย่ไม่เหลืออะไรแล้ว ท่านปู่ของเจ้า ขายแม้กระทั่งรถสัตว์อสูร ตอนนี้ตระกูลตกต่ำลำบากมากๆ เสี่ยวเหวย เรื่องภายในตระกูลก็มีท่านปู่ ท่านลุง ท่านอา แล้วก็ยังมีท่านพ่อของเจ้าอีก เจ้าก็เรียนอย่างสบายใจได้ เป็นผู้กล้าเหมือนพี่เย่ชงให้ได้ จึงจะสามารถช่วยที่บ้านได้ ตอนนี้เจ้าไม่ต้องคิดอะไรมาก ค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายประจำวันก็ไม่ต้องกังวล ถึงแม้จะอยู่ในช่วงขั้นวิกฤต ตระกูลเย่จะหมดสิ้น แต่แม่ก็ยังมีค่าสินสอดที่จะสามารถส่งเจ้าเรียนให้จบได้ มารดาตบบ่าเย่เหวยเบาๆ แล้วพูดในเหตุการณ์ที่คาดการไว้ว่าเลวร้ายที่สุด แล้วทำไมตระกูลตู้จึงกดขู่ตระกูลเย่ ตระกูลเย่ไม่น่าไปทำให้เดือดร้อนได้ เย่เหวยไม่ได้ใส่ใจค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายประจำวันของตนเองเลย เพราะเขาได้พรสวรรค์อัครเซียนต่อหน้าศิษย์พี่หลินจือเหยียนไปแล้ว รอรองสำนักกลับมา เชื่อว่าสำนักหนานซิงจะให้การสนับสนุน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับค่าเรียนหรือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่สำคัญคือตระกูล ถ้าเกิดตระกูลจบสิ้นขึ้นมาจริงๆ ท่านปู่จะทำอย่างไร ท่านลุงจะทำอย่างไร ท่านพ่อจะเป็นอย่างไร คนในตระกูลเย่อีกหลักร้อยคนจะทำอย่างไร เย่เหวยรู้สึกบาหนักอึ้ง ตนเป็นลูกหลานตระกูลเย่ก็สมควรที่จะแบกรับภาระนี้ให้ได้ ถึงแม้ตัวเองจะเป็นผู้ฝึกตนสองดารา ถึงแม้จะห่างไกลจากพี่เย่ฉง แต่ว่าความเข้าใจในอักขระเซียนที่อยู่ในสมอง และการหยั่งรู้ทางวิญญาณของตัวเองก็แก่กล้า ยังสามารถทำได้อีกหลายๆอย่าง ถึงแม้จะช่วยให้ตระกูลเย่ผ่านวิกฤตไม่ได้ แต่เย่เหวยก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่ง ตระกูลตู้ที่เป็นตระกูลใหญ่อยู่1 ใน 3ของเมืองชิงเย่ จะมากดการค้าของตระกูลเย่เพราะเหตุอันใด ถึงแม้ตระกูลเย่จะถือเป็นตระกูลที่มีฐานะดี แต่ก็ไม่ถึงขั้นติดอันดับ ถ้าพูดตามหลัก ตระกูลเย่ไม่มีกำลัง ไม่มีโอกาสที่จะทำไม่ดีกับตระกูลตู้ได้ แน่นอนว่า ตระกูลเย่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำไม่ดีต่อตระกูลตู้ ตระกูลตู้เกิดชอบพื้นดินที่อยู่ทางทิศเหนือของตระกูลเย่ จะซื้อพื้นแผ่นดินนั้น เสี่ยวเหวยเจ้าน่าจะรู้ว่าพื้นดินทางทิศเหนือนั้น เป็นผืนดินที่สืบทอดกันรุ่นสู่รุ่น ท่านปู่ของเจ้าไม่มีวันที่จะขาย เพราะปู่ของเจ้าไม่ยอมขายที่ดินผืนดังกล่าว ตระกูลตู้ก็เลยกดขี่ตระกูลเย่ เริ่มจากโรงเตี๊ยม สนามแข่งม้า กิจการพวกนี้ยังถือว่าอะไรมาก แต่เมื่อ2 เดือนก่อนมันเริ่มกดกิจการคัมภีร์เซียน ซึ่งเป็นกิจการที่เป็นสายเลือดหลักของตระกูลเย่ มารดาพูดอย่างโมโห นี่มันหลักการอะไรกัน เย่เหวยก็โมโหเช่นกัน พวกเจ้าจะซื้อพวกข้าต้องขายหรือ นี่มันกดขี่กันชัดๆ ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นก็ว่าไปอย่าง แต่พื้นดินทางทิศเหนือนั้น เป็นพื้นดินจากบรรพบุรุษ เป็นที่ฝังศพของตระกูลเย่ รุ่นแล้วรุ่นเล่า อย่าว่าแต่ท่านปู่ไม่ยอมขาย คนในตระกูลเย่ที่มีสมาชิกกว่า300 คน จะมีใครยอมขายหรือ อย่าคิดมากในเรื่องนี้ ตระกูลเย่ของเรายังมีเรื่องน่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งน้าชิงชิงของเจ้า บรรลุดวงดาราขั้นที่7แล้ว ค่ำคืนนี้จะจัดงานเลี้ยงกัน ท่านแม่เผยรอยยิ้มออกมา ท่านอาเล็กเก่งเสียจริง เย่เหวยเผยรอยยิ้มออก เหมือนผู้ฝึกตนทั่วไปกับจอมยุทธผู้แข็งแกร่งแล้ว ขอบเขตจอมยุทธ5ดารา หรือจอมยุทธ7ดารา เป็นขอบเขตที่ยากจะทลาย หากบรรลุได้ พลังก็จะสูงขึ้นเหมือนผู้ฝึกตน บรรลุ7ดารา ก็จะสามารถร่ายวิชาเทพเซียนได้ และสำหรับจอมยุทธ7ดารา ก็จะสามารถใช้กำลังภายในล่องหนได้ เพราะพลังจะเพิ่มขึ้นเยอะ แล้วยังใช้พลังหยวนทำให้เดินกลางอากาศ เป็นช่วงเวลาสั้นๆได้ เพิ่มความเร็วเป็นเท่าตัว เพราะเหตุนี้ จอมยุทธ5ดาราและ6ดารา จะไม่ต่อสู้กับจอมยุทธ7ดารา ท่านอาของเย่เหวย ชื่อเย่จริงๆ ปีนี้อายุ 25 ปี เป็นอัจฉริยะของตระกูลเย่ เก่งยิ่งกว่าพี่เย่ฉง เย่จริงๆ ปีนี้ อายุ 25 เป็นจอมยุทธ7ดารา เป็นความหวังจะไปถึงผู้แข็งแกร่งระดับอี้หยวน อี้หยวนเป็นพื้นฐานของครอบครัวหนึ่ง ทุกวันนี้ตระกูลเย่มีผู้แข็งแกร่งระดับอี้หยวนเพียง2คน คือท่านปู่ที่เป็นอี้หยวน3ดารา กับลุงใหญ่เย่ไห่ที่เป็นอี้หยวน1ดารา ในตระกูลเย่ คนที่เอ็นดูเย่เหวยมากที่สุดนอกจากท่านพ่อท่านแม่แล้วก็คือ ท่านอาจริงๆกับท่านพี่เย่ฉง ท่านอาจริงๆบรรลุได้ แน่นอนว่า เย่เหวยดีใจมากอยู่แล้ว